ซ้ำ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายวิธีการชงเวย์นะครับผม แล้วก็จะอธิบาย concept หลักๆ ง่ายๆเลยนะครับ อย่างแรกที่สุดเลยคือคุณจะต้องเลือกเครื่องมือที่ถูกต้องนะครับ choose the right tools นะครับผม คือเลือก shaker ที่เป็นยังไงครับ มีขนาดปากที่กว้างนะครับผม อันนี้เป็นจุดสำคัญนะครับ แล้วก็มีก้นที่เขาเรียกว่าอะไรนะครับ ลึกในระดับหนึ่งนะครับ ความจุก็จะอยู่ประมาณสัก500 ml นะครับ สามารถใช้มือเข้าไปล้างได้ง่ายนะครับผม แล้วก็ ถามว่าถ้าเกิดจะใช้ช้อนคนเป็นแก้วได้ไหม ได้แต่ผมไม่แนะนำนะครับ ฉะนั้นด้วย shaker เนี่ยนะครับผม เนี่ย shaker เนี่ยอย่างดีเลยเนี่ยนะครับผม มีที่เก็บมีอะไรข้างใต้หมดเลยเนี่ย อันนี้ใช้แลก FITWHEY ใน 500 แต้ม ถ้าคุณไม่รู้ว่า 500 แต้มคือเท่าไหร่ คือถ้าเกิดคุณซื้อเวย์ถังหนึ่งคุณก็ได้ครับนะครับผม ฉะนั้นสามารถจะแลก shaker ได้โดยที่ซื้อเวย์ถังหนึ่งคือซื้อ 5 ปอนด์ถังหนึ่ง2,000 กว่าบาทเราก็แถมแล้วนะครับ ฉะนั้น shaker จำเป็นมากนะครับ โอเค ล้างง่ายพกพาง่ายนะครับ step ที่ 2 เลยคือวิธีการชงชงยังไงบ้างนะครับผม คือแนะนำให้ใช้น้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่าในที่นี้จะเป็นน้ำเปล่าธรรมดาหรือเป็นน้ำเย็นก็ได้ แต่ถ้าเป็นน้ำเย็นจะทำให้เวย์ละลายยากนิดนึงนะครับ สิ่งที่ไม่แนะนำเลยคือไม่แนะนำให้ใช้น้ำผลไม้ เพราะว่าน้ำตาลเยอะ ไม่แนะนำให้ใช้นม เพราะว่าน้ำตาลเยอะนะครับ แล้วก็ไม่แนะนำให้ใช้น้ำร้อน เพราะว่าน้ำร้อนจะทำให้โปรตีนเสียคุณค่า อย่างไรก็ตามถ้าน้ำมันแค่อุ่นคุณไม่ต้องซีเรียส เพราะน้ำร้อนในที่นี้คือน้ำเดือดนะครับ กินแล้วปากคุณพองอ่ะ อย่างนั้นครับโปรตีนจะเสียคุณค่าได้ โอเค ผมจะแสดงวิธีการชงให้ดู เพื่อไม่ให้เวย์ติดก้นนะครับผม เราจะทำการใส่น้ำเข้าไปก่อนนิดนึง นะครับปึ๊บ หลังจากนั้นเราจะตักตัวผงเวย์ลงไป สมมุติก็แล้วกันนะครับ ว่าผมตักช้อนหนึ่ง อันนี้ผมตักไอโซโปรนะ โอเค ช้อนหนึ่งปึ๊บ โอเคนะครับผม แล้วก็ใส่ช้อนหนึ่งเข้าไปเดี๋ยวผมจะใส่เพิ่มอีกหน่อยก็ได้ เพิ่มโอเค หลังจากนั้นเราก็เติมน้ำเข้าไปทับอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้เวย์มันก็จะทั่วถึง แล้วก็ลดให้มันทั่วๆหน่อย โอเคนะครับ หลังจากนั้นเราปิดฝานะครับ สำคัญคือคุณจะต้องปิดฝาให้แน่นนะ shaker ตัวนี้ดีนะครับ แล้วก็จับ เวลาจับ shaker ให้จับนี้ ให้เอานิ้วกดตรงนี้นะครับ แล้วก็จับนี้ แล้วก็เขย่า นะครับ ครับผม คุณก็นับไปสัก15 วิ 5 6 7 8 9 10 โอเค นะครับผม เพิ่มนะครับ โอเค นะครับ แล้วก็เรียบร้อยนะครับ เวละลายหมดนะครับผม ก็ ฉะนั้นก็อย่างที่บอกนะครับ แล้วที่สำคัญคือ เรื่องของรสชาตินะครับ ตัวต่อไปเลยคือ the taste รสชาตินะครับผม รสชาติ ถ้าคุณใส่น้ำน้อยนะครับ มันก็จะเข้มข้นนะครับ มันก็ทำให้เวหวาน ถ้าคุณใส่น้ำมากมากๆ มันก็ทำให้เวเป็นไงครับ เวจืดนะครับ เทียบในปริมาณเนื้อผงที่เท่ากันนะ ฉะนั้นเนี่ยรสที่แต่ละคนชอบเป็นไง แตกต่างกันนะครับ หรือแม้กระทั่งรสของแต่ละยี่ห้อเอง เช่น 2 ยี่ห้อนี้นะครับผม ในปริมาณช้อนเดียวกันเนี่ยอาจจะต้องใช้น้ำในปริมาณแตกต่างกันนะครับ อย่างไรก็ตามผมมีทิปง่ายๆในเรื่องของรสชาติให้คุณดูนะครับว่าเวย์ที่ดีนะครับกินแล้วควรรู้สึกไงบ้าง ข้อแรกนะครับผมเวย์ควรรู้สึกว่ากินแล้วท้องไม่อืดนะครับผมถ้ากินแล้วท้องอืดไม่โอเค 2 คือมีความหวานได้หอมๆแต่ว่าเมื่อคุณกลืนลงไปแล้ว คุณจะต้องไม่มีความรู้สึกหวานบาดปาก หรือว่าหวานคาติดอยู่ที่ลิ้นเต็มปากไปหมดนะครับ ข้อที่ 3 คือกินแล้วไม่ได้เป็นกรดไหลย้อนกลับขึ้นมานะครับผม เพราะว่าเวย์บางตัวหรือบางคนที่เขาระบบย่อยไม่ดีเขากินเวย์เขาเป็นกรดไหลย้อน ถ้าเป็นงั้นคือคุณจะต้องเปลี่ยนตัวหรือหายี่ห้อ หรือเปลี่ยนยี่ห้อหรือเปลี่ยนตัวหรือให้เป็นตัวที่มันตีราคาแพงกว่านะเพราะเวย์มีหลายเกรด เดี๋ยวก่อนนะ แล้วก็ เวย์สามารถที่จะ ผสมกับอะไรได้บ้างนะครับผมเวย์สามารถที่จะผสมกับพวกตัวอย่างกลูตามีนนะครับ ผสมกับครีเอทีนก็ได้เลยนะครับผมก็วิธีการผสมก็ไม่ยุ่งยากนะครับ เพราะว่าพวกนี้มันจะเป็นสินค้าที่ไม่มีรสชาตินะครับ คุณก็สามารถที่จะ ตักออกมาแล้วก็ผสมลงไปได้เลยนะครับ แล้วก็เขย่ารวมกันอีกทีนะครับ มันก็ง่ายๆ โอเคนะครับ เท่านี้ คุณก็สามารถสร้างวิธีเวย์โปรตีนของคุณได้อย่างง่ายๆแล้วนะครับผม โอเคครับ ยืนยันคำเดิมครับ FITWHEY เพราะเราไม่ใช่คนขายเวย์สวัสดีครับ